내 생각에 맘이 아파 밤을 새. 네가 널 걱정해. Wow. 처음 듣는 얘기.
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับวันนี้ก็ต้องเดี๋ยวแนะนำตัวก่อนนะครับ ชื่ออาร์เมคอัพนะครับ นี่ค่ะ อยู่กับใครครับทับทิมค่ะ
ทับทิมมาริกานะคะ หน้าสดอาจจะจำไม่ค่อยได้
อย่าว่าไปก็สวยอยู่
<laughs> ค่ะ
เอาจริงๆ วันนี้จะมาแต่งหน้าเป็นลุคอะไร
Sexy Sassy Girl
ดูชุดซะก่อนนะคะ
ดูชุดซะก่อน
เออสำหรับลุคเซ็กซี่วันนี้ก็จริงๆ อยากให้ผิวมันดูแบบฉ่ำๆนิดนึงก็เลยเลือกใช้
อ่า
cushion ของ Soul Skin มีทั้งหมด
ค่ะ
สี่ สี อย่างของทับทิมวันนี้อามก็จะใช้เป็นตัวนี้เลยครับ เบอร์ ยี่สิบนั่นเอง
อืม
คือว่าข้อดีของ Soul Skin แล้วเนี่ยคือคนที่อยากต้องการอะไรที่มันง่ายๆต้องการอะไรที่มันแบบใช้แล้วแบบทีเดียวจบ
อืม all in one
all in one แล้วที่สำคัญคือเป็นบำรุงด้วย
บำรุงไปด้วย
แล้วเทคนิคการลง cushion ของ Soul Skin นะฮะอามแนะนำว่าเวลาเราลงเนี่ยให้ใช้การกดเอา tap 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 เอาอย่างนี้
อืม
อย่าไปถูนึกออกใช่ไหมฮะถ้าถูเนี่ยมันอาจจะทำให้กลายเป็นคราบได้
ค่ะ อ๋อ
ใช้การกดไปแล้วก็ระหว่างวันถ้าสมมุติเราจะเติมหน้าเนี่ยเราพก cushion ติดกระเป๋าไว้เลย มาดูที่ความแตกต่าง เราจะเห็นไหมว่าข้างที่เราลงไปเนี่ยจะเห็นความที่มันแตกต่างกันเลยว่าผิวข้างเนี้ยที่ลงไปจะรู้สึกว่ามันมีความฉ่ำแล้วก็เนียนกริบมาก
อืม
อืม
ด้านนี้ยังไม่ได้ทา
ใช่ยังไม่ได้ทา
ด้านนี้ทาแล้วนะคะ
ใช่ค่ะเห็นไหมเห็นไหม
จะมีความฉ่ำวาว
เพราะฉะนั้นเราขอลงอีกครึ่งหน้าก่อนดีกว่านะคะ
쏟아지는 말 속에 나 홀로 감춰 흘린 눈물과
โอเค เสร็จปุ๊บหลังจากที่ลง cushion ไปแล้วเนี่ย หลายๆคนก็กลัวว่าแบบ
ค่ะ
เฮ้ย เดี๋ยวมันจะเยอะไหม ตัว Soul Skin เขาก็ทำมาเป็นตัว Translucent Powder มาให้
อู้
ใช่ เพราะว่าเป็นตัวที่แบบช่วยเหมือนซับหน้าแบบว่าไม่ให้มันไหลมันเยิ้มด้วย
อืม
ซึ่งมีมาให้ สองเบอร์อ่ะถ้าเกิด sexy girl เนี่ยแนะนำให้ใช้ตัวนี้เลย เพราะว่าเวลาแบบ sexy girl ส่วนมากก็ต้องแบบออกยามค่ำคืน่
อา
อ่ะค่อยๆกดนิดหนึ่งใช้นิดเดียวก็พอนะครับ
โอเคค่ะ จริงๆพิมเชื่อว่าการเลือกแป้งสำคัญมาก โดยเฉพาะถ้าไปเที่ยวตอนกลางคืนเงี้ย
ใช
การถ่ายรูปเปิดแฟลชนี่เป็นอะไรที่ฆ่าตัวตายมาก
่
ถ้าเกิดว่าคุณเลือกแป้งไม่ดี
จริง
เนอะ
มาเสร็จแล้วต่อมาครับ อีกอย่างหนึ่งวันนี้อามจะมาลงสีแก้มอามอยากให้ลุคที่เป็นแบบว่าเซ็กซี่เซ็กซี่นิดนึงอามก็เลยจะใช้เป็นโทนสีชมพูลงนิดนึง
อื ม
แนะนำว่าทีละนิดน้อยๆแล้วค่อยๆเพิ่ม
ค่ะ โอเค
ค่อยๆลงอ่าค่อยๆกดไปที่แก้ม
온 세상이 너 하나뿐인 줄만 알던 나냐 더 분명한 답
เสร็จปุ๊บต่อมาแล้วเนี่ยอามก็จะได้ผิวที่พร้อมแล้วแล้วก็ได้เปลือกตาที่พร้อมแล้วต่อมาอามจะมาเขียนคิ้วดีกว่า
You think you're real You think you're real 네 생각일 Boy, you ain't cool me. You think you're real You think you're real cool. You think you're real cool. You think you're real cool. Boy, you ain't cooler than me.
สุดท้ายแล้ววันนี้นะคะ เราจะมา item เด็ดตัวนี้แนะนำมาก ๆ ก็คือเป็นตัว Soul Skin Lipstick นั่นเอง ตัวนี้ขอบอกว่ามันดียังไงครับพี่รู้ไหม
ค่ะ
เห็นไหมว่ามันมี สอง สี วิธีก็คือว่าให้เอาด้านที่เฉียงเข้าหากลางปาก
ค่ะ อ๋อ
อ๋อ
คือด้านเข้มอยู่ข้างใน
ใช่ ด้านเข้มอยู่ข้างในเนี่ย เวลาเขียนมันจะรับมุมปากพอดี มันจะมีทั้งหมด
อ๋อ
สี่ สี แต่ว่าจะใช้เป็นโทนที่เป็นลักษณะสีส้ม
ค่ะ
อ่า นี่เองนะฮะ เริ่มต้นที่ปากล่าง อ่า
가십 속의 bad girl 괜찮아 뭐 결국엔 다 내게 return 똑똑히 좀 들어 내가 한 선택.
แล้วถ้าสมมติว่าเราอยากจะเพิ่ม layer นะ อย่างอันเนี้ยอันรู้สึกว่าเฮ้ยมันอาจจะแดงน้อยไปสำหรับกลางคืน อันก็อาจจะหยิบตัวนี้เข้ามา สีที่เข้มกว่าของตัว Soul Skin เหมือนกัน
너에게 난 미치게 아까운 여자란 걸. Because You think you're real cool. You think you're real cool. 네 생각에 Boy, you ain't cooler than me.